ถ้าขวาเราไปอย่างไปขวาเลยขวาไปเลย
เราไปดูเมื่อเช้าเนี่ย
ได้นะครับเพื่อเราจะควบคุมตรงนี้เนาะเดี๋ยวพอขึ้นไปบนเนี่ย
วันนี้เราออกขา
ไปดูแลความปลอดภัยของเรานะครับเราได้เซตจัดระเบียบก็แล้ว
กิจกรรมแบบนี้เราเคยทำมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะนี่ครั้งแรกเลยค่ะของวิทยาลัยด้วยแล้วก็ของพวกหนูด้วย
แล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่เรามาถึงที่นี่แล้วว่าเราจะได้ทำกิจกรรมแบบนี้
ก็ตื่นเต้นนะคะไม่เคยทำมาก่อนเลยแล้วไม่เคยเดินป่าแบบป่าจริงๆอย่างเงี้ย
เรานะไม่ไหว
ขึ้นไปแค่ห้าร้อยเมตร
ก็แบบแต่ไหม
ถือจอบอ่ะเนี่ยตรงนี้ไง
จานเหยียบหน่อยได้ไหมจานเดี๋ยวผมขออนุญาตไปนะ
โอ้ยอีนนท์อีห่า
ก็ได้
อย่าอยู่ใกล้บังบังไม่อาบน้ำ
ตรงนี้ใครมือ
จานอย่า
เอาก้อนออกมาก่อนนะครับ
เอ้ยเก่งบางคนเถียงสิเถียงสิใช่ค่ะ
ก็วันนี้ทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับร่วมกับ เครือข่ายนะครับเครือข่ายเฝ้าระวังสัตว์ป่านะครับผม ก็ได้มาทำกิจกรรมกันวันนี้ทำโป่งครับโป่งเทียมนะครับให้กับสัตว์ป่านะครับ ปัจจุบันนี้สัตว์ป่านะครับลงออกไปด้านนอกอุทยานเป็นจำนวนมาก ลงไปไปทำลายพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านอะไรประมาณนี้นะครับผมดังนั้นทางเครือข่ายกับทางอุทยานก็ได้ร่วมกันนะครับเพื่อสร้างแหล่งอาหารให้กับสัตว์ป่าเพื่อไม่ให้เขาออกไปทางด้านนอกนะครับผมก็เลย ร่วมกันทำโป่งนะครับโป่งเทียมนะครับบริเวณ เขาใหญ่เรานะครับผมเพื่อไม่ให้สัตว์ลงไปข้างล่างนะครับ
กิจกรรมครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่ที่วิทยาลัยช่างศิลป์กำหนดโครงการ คุณธรรมจริยธรรม นำจิตอาสาโดยโดยเราจะมีการจัดทำทุกปีบางปีแล้วก็ไปปลูกป่าชายเลน
เอาเปลี่ยนคนมากเปลี่ยนคนมาก เห็นเราขึ้นเห็นเราขึ้น มากสวย โอเคมามามีอีกมีอีก เอามาให้หมดครับฟอสเฟตแคลเซียมจำเป็นมากสำหรับสัตว์ป่า
ใครจะไปใครจะเปลี่ยน ไม่ต้องหันหาใครตามตอหมดแล้ว
ไอ้พลอยไม่ต้องเลยปวดแขนอยู่
อะไรเอาลึกไหมคะเนี่ย ตุยนะวันนี้ครูก็อยากเล่น ไม่ต้องหันหาใครตามตอหมดแล้ว
ไอ้พลอยไม่ต้องเลยปวดแขนอยู่
อะไรเอาลึกไหมคะเนี่ย ตุยนะวันนี้ครูก็อยากเล่น
ความรุนแรงนะครับจะสังเกตว่าข่าวของทางของเราเนี่ยปัญหาของช้างแล้วก็ของ ชุมชนต้องอยู่ร่วมกันได้นะครับเรามองถึงผลระยะยาว กิจกรรมหนึ่งนะครับกิจกรรมหนึ่งก็คือการสร้างแหล่งอาหารให้สัตว์ป่านะครับนอกจากการขึ้นมาปลูกป่านะครับ นอกจากการขึ้นมาปลูกป่าแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำโป่งการทำโป่งก็คือการสร้างแหล่งอาหารให้เขานะครับเพิ่มแร่ธาตุ